เก่าดั้งเดิมหน้านี้เชิญเลยนะคะ
นี่สวัสดี FC นะครับผม
43 กล่องร้อยเดียวเลยค่ะ
วันนี้อยู่ที่
แยกได้รวมได้นะคะเชิญเลยจ้า
ร้านเปรี้ยวแซ่บตลาดเซฟวันโคราชนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พา FC มา กิน ร้านผลไม้สดนะผม
เดิมเลยจ้า
สายเปรี้ยวสายแซ่บเชิญทางนี้เลยนะผมที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ
ลูกค้าหิ้วได้เลยค่ะชอบ
นี่อันนี้เป็นมะม่วงเบาหาดใหญ่นะครับผม
ขนาดท้องเสียแล้วก็ยังอยากจะกิน
นี่ดูดิ
นะคะลูกสาว
นี่ เห็นไหมครับผมมีความเปรี้ยวๆแซ่บๆเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ย สะท้อน <coughs> น้ำปลาหวานนะครับผมสะท้อนปิ กะปินะครับผมอันนี้ปลาร้า อันนี้ปลาจ่อมนะครับอ๋อ <coughs> ลูกค้าเยอะมากแล้วผมส่วนของดองก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ FC ครับผม นี่เห็นไหม ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะ ขายดีจริงๆครับผม ดูนี่
เท่าไหร่นะเอากี่บาทนะ10 บาทหนูมีอยู่
น้ำ
ได้รวมได้ทั้งร้านเชิญเลยค่ะ
อ๋อนี้
เอาปลาหวานให้เธอเอาปลาหวานให้เธอแล้วก็หนูเอาปลา นี่ค่ะ10 บาทค่ะ
โอ้เยอะมากๆครับร้านเนี้ย
แต่เขาบอกว่า เราจะไม่เคย ไม่เป็นไร
ลูกค้ารับเป็นน้ำพริกอะไรคะอันนี้น้ำพริกแถมหนึ่งค่ะคุณพี่รับเป็นอะไรดีบ้างคะ
อ๋อ
ได้เลย ของคุณพี่80 บาทค่ะ
สวัสดีครับ
3 100นะคะ
มาเลยครับ
50 3รส30จ้า
สายเปรี้ยวแซ่บๆเลยมาทางนี้นะผม ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ <laughs> แซ่บๆครับ ลูกค้าเยอะมากขายดีครับผม ทำอันนี้ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
30ค่ะ
อ๋อชุดละ30น้ำปลาหวาน
ทุกอย่างเลยค่ะ
30ทุกอย่างเลย
40รวม3 ชุดร้อยได้ทั้งร้านนะคะ
กล่องละ40 3กล่อง100
ลูกค้าฝรั่งกับตะขอถุงละ30นะจ๊ะ
อ๋อมีให้ชิมด้วยนะครับเนี่ย มีให้ชิมได้นะครับ อันนี้ก็30เหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อ
เชิญเลยค่ะ
ม่วงมันนี่เปรี้ยวเป็นแก้วขมิ้นเปรี้ยวนิดๆนะครับนี่
ลูกค้าชิมได้เลยนะคุณพี่ไปชิมได้
ชิมก่อนได้เลยนะครับลูกค้า
ลูกค้า3กล่องร้อยรวมได้ทั้งร้านเลยลงมาด้านนี้
สายเปรี้ยวสายเปรี้ยว30 บาทนะครับผม
รู้รสชาติไปชิมด้านนู้นได้เลยนะคะ
ชิมก่อนได้นะครับ
ได้รวมได้90ค่ะ
ชิมก่อนได้ป่ะ
ไอ้ที่รวยนี่
นี่
เราสั่งได้ว่า
มีให้ชิมนะครับผม ชิมเลยครับนี่เปรี้ยวๆน้ำปลาหวานมีแจ่ว กะปิหวาน สวยสวยครับสวยแล้วนี่ <laughs> สวยครับสวย อ๋อ มีฝรั่งกินแล้ว
นี่เท่าไหร่คะ
30ค่ะ ไม่เขาสั่งน้ำจิ้มอย่างเดียวน้ำจิ้มหรอ
พี่จ๋า
ไหนอร่อยนี่มะม่วงเบาเดี๋ยวเราขอชิมก่อน มะม่วงเบา
มัน
กะปิ
ไม่ใช่ฟันมัน
ใช่ไหมครับ
เอาปลาหวานให้อันดูด้วยอัน
ไหน
ไหนหวาน
นี่น้ำปลาหวานครับ นี่เราชิมก่อนเลย
3 โล 100นะคะ 30ค่ะแม่
ครับ อร่อยครับ ร้านใหญ่มากนะครับมีฝรั่งกิมจู แล้วก็ ฝรั่งกิมจูนะครับผมโลละ40 บาท3 กิโล 100อันนี้เป็นสับปะรดนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นมะม่วงเป็นลูก3 โล 100นะครับ ฝรั่งกิมจูก็ประมาณนี้ ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยครับ <coughs> ชิมไปก็อิ่มแล้ว
30ค่ะลูกเป็นถุงใช่ไหมคะ นี่ถุง30เองไปดูชิมหน่อยบอกกัน30ค่ะ
มะม่วงมันกับมะม่วงเปรี้ยว เปรี้ยวก็เปรี้ยวไม่มากนะครับ
30มาแล้วขอบคุณค่ะ มาแล้วลูกมาแล้วขอบคุณ
แนนดูตู้เยอะเลย
แนนใกล้เฮียไม่มาซื้อของเลยเนาะ
ก็ให้เด็กมาซื้อไง
ไม่มาซื้อ
อ้าวให้เด็กมาซื้อนะมันไม่ได้ซื้อนี่เหรอ
นี่ของเฮีย
ซื้อปีโบไปนี่
นี่หนูจอยชิมในถาดเฮียหยิบชิมเลยฟูๆเดี๋ยวหนู
อันนี้ชิมได้
ใหม่ก็ได้ลูกใหญ่ก็ฟู
ไหนสอนให้ผมชิม
ได้แน่
นี่สายเปรี้ยว
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
เป็นแก้วขมิ้นนะครับเป็นแก้วขมิ้น อันนี้เป็นมะม่วงมัน
ชอบกินเขาใส่แป้งหวาน
นี่อย่างก็ บักข้อครับบักข้อ ตะข้อ
มะม่วงอร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยยาวไปฟ้าลั่นนะมันเปรี้ยวมัน
ไม่
ชอบหรอกมันติดเปรี้ยว
ชิมนี่ก็ กะปิ
เกี่ยวต้องเลยหนูบอกให้ลูกน้องเฮียเอาก็ไม่เอาน้องก็ไม่เอาเพราะมันโลละ50เอง
<laughs>
เชิญเลยนะคะมะม่วงเบาหาดใหญ่ชุดละ50 บาท
อะไรนะ10 โล 10 ลูก
จริงไหมเอ๊ะไม่ได้ให้แกเลยเอากี่โล10 ลูก 10 ลูกเพราะว่า10 โลเมื่อก่อนมาซื้อหนูทีละ10 โลเดี๋ยวนี้หายไปนานเห็นไหม
เนี่ยซื้อกลับบ้าน
ลูกค้าสั่งไป10 ลูกเลยนะครับ
30 ลูก พี่คนผู้หญิงอะมา พาเพื่อนมาด้วย หนูรู้เลยเพราะว่ามาซื้อมะม่วงเบากับพี่โบ ไปก่อน ค่ะลูกค้าขอบคุณนะคะ มะม่วงเบาชุดละ50 ลูกขอน้ำจิ้มน้องชิมในถาดก่อนได้เลยนะคะ
ชิมได้ครับลูกค้า อร่อยอร่อยครับ เลือกน้ำจิ้มได้เลยครับ ชิมก่อนได้เลย นี่ กะปิก็อร่อย น้ำปลาหวานก็อร่อยครับผม อู้นี่ไป10 ลูกเลยนะเนี่ยกิโลครับเนี่ย
อันนั้นอ่ะม่วงดี
เอาไหมเดี๋ยวเลือกเหลือง เอากิโล10 โล
น่ะเอาที่ปอกแล้วนะ
สับ
เอาเป็นชุดงั้นเอาแค่นี้ใช่ไหม พี่ เอาปอกเป็นโลอันนี้สับให้หน่อยได้ไหมคะ เอาเป็นโล
เอา5 ลูก
ได้ค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ อะไรคะมีค่ะมีค่ะแล้วพี่ทำให้ทาน
อร่อยมาก น้ำจิ้มแบบไหนก็อร่อย อร่อยทุกสูตรเลยนะครับ
อีห้าลูกหนูหั่นเลยนะ เอาช่างให้เฮียก่อนแล้วก็มาแล้วก็ช่างปาดแล้วก็ช่างก็ได้มีค่าเท่ากันแหละ
<laughs>
ลูกค้าเลือกได้รวมได้ทั้งร้านเชิญเลยค่ะ43 กล่อง 100 3ชุด 100 3 โล 100ทั้งร้านเลยนะคะ เก่าดั้งเดิมหน้านี้เชิญเลยค่ะ มือก็ไปใส่ในนี่รีบ พี่แค่บอกมาถ่ายรีบทำให้เฮียฝนตก
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
อยู่กันสองคนนี่เลยวันนี้
<laughs> ขายดี
เฮียเอ้ย ลูกน้อง กลับบ้านไปหาลูกหาเมียเมื่อไหร่มันยุด สุดขีด มันยุด
อันนี้เป็นฝรั่ง วันนี้ลูกค้าสั่งสับให้ด้วย
ลูกค้าชิมก่อนได้เลยนะ
สั่งแม่ค้าได้เลยนะครับผม สับให้พร้อม
อ่ะเธอ
อู้
ห้าลูก
5 ลูก
100เนี่ย
<laughs>
มะม่วงเบาหาดใหญ่หั่นใหม่หั่นสดทุกคนเลยค่ะ ได้แยกได้รวมได้นะคะเชิญเลยนะคะ
อันนี้มะม่วงมัน
เชิญเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ของใครลูก3 กล่อง 100ค่ะ
3 กล่อง 100 บาทนะครับผม ถ้ากล่องเดียว 40 บาท
กล่องเดียว40ค่ะพี่
กล่องเดียว 40 บาท ถ้า 3 กล่อง 100 บาทนะครับผมพิเศษ
ค่ะลูกค้า ขอบคุณนะคะ
ใส่ให้มันครบ5เลย ใส่ให้มันครบ5เลย
เฮียเอา พี่จะได้เป็น200เอามะม่วงรวมก็ได้ เฮียต้องอยู่นานๆนะเฮียไม่ได้ไปมานานหนูคิดถึง
แกต้องอยู่นานแล้วเรายืมแบงค์พัน
เฮียไปทำอะไรมาหน้าเด็กลง
มีมะม่วงเบา
เฮียไปทำอะไรมา เชื่อไหมว่าหนูยืนมองหน้าเฮียแล้วหนูจำไม่ได้
นี่ของหนูเท่าไหร่คะนี่ฝรั่ง
45 45 30เป็น75
45กับ40
85
200กับ180 480
อันนี้
85หมดเลยไหม
480
อันนี้100
ให้หนูหมดเลยไหม
เอ้ยพี่เฮียร้อง หนูอยากเจอแบบว่าแบงค์พันไม่ต้องทอนอะไรเงี้ย
เอามาชุดก็ได้
โอเค
ไม่สามลูก
ก็เป็น480ก็เป็น580
เลือกได้เลยนะครับ นี่ใส่น้ำจิ้ม
ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ สั่งได้เลยราได้แยกได้เลยค่ะ
มะม่วงเบาจากหาดใหญ่เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ไม่ทองไม่มีเด้อวันนี้เนี่ย มะม่วงเบาหาดใหญ่หั่นใหม่หั่นสดชุดเชิญเลยค่ะลูกค้าเชิญจ้า ร้านเก่าดั้งเดิมร้านนี้เชิญเลยนะคะ ร้านได้แยกได้รวมได้ทั้งร้านเลยค่ะลูกค้าเชิญจ้า
เอ๊ะทองให้หน่อย
ได้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกได้รวมได้ทั้งร้านเชิญเลยนะจ๊ะ
ฝรั่งสับถุงมีไหมคะ
มีค่ะลูกค้าสั่งได้เลยค่ะโชว์ไม่ทัน
ถุงนะคะ
สับไม่ทันแล้วนะครับ อยู่สองคนนะครับเนี่ย
สั่งได้เลยตามสั่งเลยนะคะตอนนี้
สับแล้วก็ไปชั่งเหมือนเดิม นะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่า จะได้น้อยได้มากครับลูกแม่ค้าไป ชั่งกิโลเหมือนเดิมครับ
ลูกค้าฝรั่งของใครคะของหนูนะลูก น้องไปจับเจอข้างร้านนะลูกเป็นบุฟเฟ่ต์ตรงนี้ใช่เลยมีเผ็ดหวานบ๊วยตักฟรีนะคะ อันนี้ทอนไหมเธอ
47
โอเคครับทอน3 บาทลูก นั่นไปก่อนเอาเดี๋ยวเราไปก่อนขอบคุณค่ะอยู่กันสองคนอยู่เลย
ที่70ค่ะ แบงค์ร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มะม่วงเบาหาดใหญ่หั่นใหม่หั่นสดทุกที่เชิญเลยนะคะ
ครับ เลือกได้เลยจ้า ชุดละ 40 บาท 3 กล่อง100ครับผม
มะม่วงยำกระท้อนยำสลัดได้เลยนะคะ ลูกค้าเชิญค่ะ
3 กล่อง 100 บาท
เปรี้ยวแซ่บเชิญเลยนะคะ เบาชุดละ50พร้อมน้ำพริกเลยค่ะ
อ๋อเบาชุดละ 50 บาท
หั่นใหม่หั่นสดทุกกล่องเชิญเลยนะคะ เอาเก่าดั้งเดิมเลยค่ะลูกค้ารับอะไรดีลูก ต้องส่งมาได้เลยนะคะเสาวรสกล่องละ40 บาทพร้อมน้ำจิ้มค่ะ สั่งราได้แยกได้รวมได้นะคะเชิญเลยนะคะ43กล่อง100รวมได้ทั้งร้านเลยลูก40 บาทค่ะ 40 บาทลูก น้องรับอะไรเพิ่มไหมคะ อย่างเดียวนะคะสแกนได้เลยค่ะ
ชิมได้เลยพี่ ชิมได้ครับ ชิมได้เลย
มาสิมาสิน้องแม่เรา
ชอบรสไหนชิมได้เลย
ค่ะลูกมองไม่เห็นเลยจอมันมืด ขอบคุณค่ะ ได้รวมได้ทั้งร้านเชิญเลยนะคะ พี่ตามสบายเลย
ครับผม ขอบคุณมากครับ ชิมได้ครับ ชิมได้เลย
โอ้ย กว่าจะมา โอ้ยเอา แม่ยังไม่ได้จ่ายเขาเลย
3ที่มาด้านนี้ก็ได้มา
ครับสองถุงนะครับ
อันนี้ก็ 30 บาทเหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อ 30 บาทเหมือนกันนะครับผม ถุงใหญ่ๆแบบนี้เลย
3ชุด100เดียวลูกกระท้อนสั่ง
ตะกร้าหนึ่งนะครับผม
บ้านๆนะพี่ ไม่ได้หรูไฮโซอะไร
ครับอย่างนี้นะครับผม
จ้าลูกค้า3กล่อง100เอาอะไรอีกกล่องไหมลูก
ครับ
อะไรลูก
ครับกินเลยลูก
มะม่วงเบาชุดหนึ่งนะคะน้ำพริกอะไรดีคะ ฝรั่งป่าลูกมะม่วงเบาเหรอน้ำพริกกับมะม่วงเบาใช่ไหมลูกค้าเอาอะไรเพิ่มกล่องลูก นี่เป็นถุงก็ได้นะฝรั่งกิมจูมะม่วงมันแค่20 บาทได้อีกชุดหนึ่งเลยนะ
ค่ะลูกค้ากี่โลดีคะ3 โลไหมคะ3 โล100ค่ะ
3 โล
ไม่ถึงเอาไม่ถึง
ได้
เท่าไหร่ก็ได้
3 โล
เอ้าตกลงเอา3 โลใช่ไหม
แล้วพี่ใส่ถุงให้ ลูกค้าเลือกได้รวมได้เชิญเลยค่ะลูกค้าส่งมาด้านบนได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ได้แยกได้รวมได้เลยค่ะ3กล่อง100อันนี้เอาอะไรอีกกล่องหนึ่งไหมลูก
เองนี่
โอเคเบา50นะลูกจะไม่ได้รวม3ชุด100นะคะเบาชุดละ50 บา ท นอกนั้นได้ทั้งร้านเลยลูกเอาอะไรอีกกล่องไหม มีเบาสดตัวเดียวที่ไม่ได้ร่วมรายการ
เป็นเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็น130ค่ะลูกค้า มาลูกส่งมาเลย
ขายดีนี่ลูกค้าก็เลือกเอาแบบนี้เลย
เบาด้วยนะคะเป็น 90 ค่ะ
3 กิโล 100
อีกชุดหนึ่งเป็น140ค่ะลูกค้ารับเป็นน้ำพริกอะไรดีคะ ร้านนี้ได้เลยจ้า
แม่ค้าดูสลิปหน่อย
น้องแถมน้ำพริก2กระปุกลูกขอบคุณมากค่ะอันนี้แถมน้ำพริก2อันลูก140 บาท
บาทค่ะ
แม่ใส่น้ำพริกให้ลูกค้า2กระปุก ลูกค้า40ค่ะ ขอบคุณนะคะ
3 โลนะคะ
อันนี้ทอน60 บาทลูก ของน้อง
คุณเอาอะไรลูก
แม่ทอนให้น้องหน่อยข้างหลังเสื้อดำ1 บาท60 บาท ของน้อง40
คุณพี่มีพริกเกลือฝั่งนู้นนะคะ มีหวานมีเผ็ดมีบ๊วยตักได้นะคะ
แซ่บป่ะครับอันไหนแซ่บเนาะมะม่วงเบาแซ่บนะครับ อันนี้ยังเนี่ยกุ้งจ่อม อ๋อกุ้งจ่อมอร่อย นี่เราต้องชิม
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงไหม
กี่โลคะ
40 บาท200รวมได้ทั้งร้านเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเชฟด้านนี้เชิญเลยนะคะ
อร่อยจริงครับ
ได้นะคะลูกค้าลูกใหญ่เลยค่ะพี่วันนี้ลูกใหญ่จะเป็นเนื้อฟูค่ะ
ค่ะแม่เปรี้ยวสามรสตอนนี้ค่ะลูกค้า
เดี๋ยวด้านล่างมาด้านบนเหมือนเดิมค่ะแม่ แม่ดูอันชิมให้พวกแม่หน่อยนะว่าอันชิมมันบกไหม
สามรสครับ
พี่หยิบให้หนูหน่อย
สามรส
เอาเป็นเต๋าอย่างนี้เป็นเต๋าก็ได้
แม่
เจ๊เอมี่ มีเปรี้ยวเต๋าไหม
ไม่อ๋อเต๋าเหรอคะ
เต๋ามีเดี๋ยวพี่ทำให้แป๊บเดียวรอได้ไหมลูกได้เลย มันมีแต่พี่ทำไม่ทันวันนี้นะ แล้วพี่หั่นอันชิมให้ลูกค้าน้องไปยืนชิม
ชิมชิม
48ค่ะ
ชิมรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพี่หั่นให้แป๊บเดียวเลย
ขอบคุณนะคะ ก็3 ลูก4 ลูกค่ะคุณพ่อค่ะ55ค่ะ ค่ะพ่อ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับ
ชิมก่อนได้เลยค่ะ
ชิมก่อนได้นะครับ
มา
ใช่ครับผม
เก๋าราดเป็นน้ำพริกอะไร
ชิมก่อนได้เลย
ได้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมกับร้านนี้ครับผม เปรี้ยวแซ่บนะผมพิกัดตลาดเซฟวันโคราชนะครับผม ผ่านมาจะลงกรุงเทพก็แวะมาอุดหนุนได้หรือมาเที่ยวโคราชก็ แวะมาเดินตลาดได้เลยนะครับผม ทีนี้บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม